สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางเลขดับกันครับ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของเจ้าสัวพันล้าน อาจารย์บอกว่าดับเจ็ดบน แล้วก็ดับหนึ่งล่างทุกท่าน ดับเจ็ดบนดับหนึ่งล่าง ตามนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์นันท์สูตรดับหลักสิบบนของอาจารย์งวดใหม่ ได้เลขหกนะครับทุกท่านได้เลขหก สิบหก เมษายนตามนี้ อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับสูตรนี้ดับหลักสิบบน สูตรนี้ได้เลขสี่ทุกท่านได้เลขสี่ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสูตรของอาจารย์ได้เลขศูนย์ หวยออกเก้าศูนย์เจ็ด มาต่อกันที่แนวทางของหลวงปู่ชัยอาจารย์บอกว่าให้ดับล่างศูนย์ทุกท่านดับล่างศูนย์ ไปเร็วสักนิดนึงนะครับถ้าไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอ อีกข้อมูลหนึ่งของหลวงปู่ชัย ใบนี้เป็นข้อมูลหน่วยล่าง บมาอีกแล้วอาจารย์ว่างั้นนะครับสูตรของอาจารย์ได้เลขเก้าทุกท่าน ดับหน่วยล่างดับเก้า อีกข้อมูลหนึ่งของหลวงปู่ชัยดับสิบบนสูตรของอาจารย์ได้เลขห้าทุกท่านได้เลขห้า มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์รามอินทรา เป็นข้อมูลดับสิบ บนสูตรของอาจารย์ให้ดับเลขสาม ดับหน่วยบนสูตรของอาจารย์ให้ดับเลขสองทุกท่าน ตามนี้ ดับสิบบนสามดับหน่วยบนเลขสอง ต่อมาก็แนวทางดับสิบล่าง สูตรของอาจารย์ได้เลขศูนย์ดับหน่วยล่างสูตรของอาจารย์ได้เลขศูนย์นะครับ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอาทุกท่านใครไม่ชอบเลขดับก็ผ่านเนาะลงให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ชอบ ใบนี้จะเป็นแนวทางดับสามตัวบนตรงโต๊ดของอาจารย์ครับ แนวทางของอาจารย์รามอินทรา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับแต้มรอสนบน สูตรของอาจารย์ได้แต้มสี่แต้มสี่แล้วก็แต้มเก้านะครับก็จะเหลือแต้มเด่น ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์นาคิโนดับสนิทล่าง สูตรของอาจารย์ได้เลขหนึ่งทุกท่านได้เลขหนึ่ง ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์นาคิโน ถัดมาก็ดับหน่วยบนนะครับดับหน่วยบนของนักรบอิสระ สูตรของอาจารย์ได้เลขสองทุกท่านได้เลขสอง วันที่ชัดเจนนะครับ สิบหก สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์อินทร์เทวนคร อาจารย์ให้ดับหลักร้อย มาที่เลขห้ากับเลขศูนย์นะครับสูตรของอาจารย์ได้ตามนี้ทุกท่านห้ากับศูนย์ ถัดมาก็แนวทางของแอดดาวครับหลักร้อยไม่มีเลขสี่ ตามนี้ทุกท่านสูตรของอาจารย์ได้เลขสี่นะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลดับสิบบนครับพื้นหลังสีแดง งวดใหม่ สูตรของอาจารย์ได้เลขสองทุกท่านได้เลขสองงวดที่ผ่านมาดับหลุดนะครับอาจารย์ให้ดับเลขศูนย์หวยออกเก้าศูนย์เจ็ด ถัดมาอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์อินทร์ใบนี้เป็นข้อมูลดับล่าง สูตรของอาจารย์ได้เลขสามทุกท่านได้เลขสาม มาต่อกันที่ ดับคู่ตรงล่างสิบชุดทุกท่าน ดับคู่ตรงล่างสิบชุดตามที่เห็นเลย มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลดับคู่ตรงบนสิบชุดครับ ตามนี้ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอชนะพล อาจารย์บอกว่าคู่ท้าย ไม่มาก็คือแต้มศูนย์ทุกท่านแต้มศูนย์ คู่ท้ายบนไม่มาก็คือแต้มศูนย์นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลรวมแต้มล่างไม่น่ามาก็คือแต้มหนึ่งทุกท่านแต้มหนึ่ง แนวทางของแอชนะพลครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดมาก็ดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่ สูตรของอาจารย์ได้เลขสี่ทุกท่านดับล่างทุกหลัก ดับบนทุกหลักสูตรของอาจารย์ได้เลขแปดนะครับ ได้เลขแปด แนวทางของแอดพิมมี่ครับดับล่างแล้วก็ดับบน ต่อมาจะเป็นแนวทางหลงทางไม่น่ามาล่างของแอดนาคิโน สูตรของอาจารย์ได้เลขห้าทุกท่านได้เลขห้า ใบนี้เป็นข้อมูลดับขาดล่างของอาจารย์ยาทิพย์ วี ไอ พี สูตรของอาจารย์ได้เลขสี่ทุกท่านดับขาดล่างนะครับได้เลขสี่ ต่อมาก็ดับรอสอนอของอาจารย์เวียงพิง สูตรของอาจารย์ได้เลขเจ็ดทุกท่านได้เลขเจ็ด มาต่อกันที่ดับสิบหน่วยล่างสูตรของอาจารย์ได้เลขศูนย์นะครับ ดับสิบหน่วยล่างได้เลขศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางดับล่างครับรักกันพารวย ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง ดับบนนะครับของมิสเตอร์ลักกี้อาจารย์บอกว่าดับบนที่เลขหกทุกท่านดับบนหกครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลดับล่างเจ็ดทุกท่านดับล่างเจ็ด แนวทางของอาจารย์ครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาก็เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เจาะเลขดับครับทุกท่านเจาะเลขดับ คู่บนก็จะอยู่ส่วนด้านบน คู่ล่างก็จะอยู่ล่างนะครับคู่ล่างคู่บนตรงนี้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ถัดมาครับใบนี้อาจารย์อินทร์สั่งดับบนที่เลข สองนะครับ สั่งดับบนที่เลขสอง สิบหกเมษายน มาต่อกันที่ชุดรับกินบนล่างของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะครับทุกท่านชุดรับกินใบนี้ ต่อมาก็เจาะเลขดับดับทุกหลักล่างนะครับสูตรของอาจารย์ได้เลขห้า ดับทุกหลักล่าง สูตรของอาจารย์ได้เลขห้านะครับวันที่อยู่ด้านล่างทุกท่าน สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาต่อกันที่แนวทางป้าแมวใบนี้ดับสิบรักแรกพบ สูตรของอาจารย์ได้เลขศูนย์ทุกท่านดับสิบได้เลขศูนย์ ต่อมาก็ดับหน่วยบนดอกชบา สูตรของอาจารย์ได้เลขเก้านะครับงวดใหม่ดับหน่วยบนของอาจารย์งวดก่อนหลุดทุกท่านอาจารย์ให้ดับเจ็ด หวยออกเก้าศูนย์เจ็ดเนาะ อีกสูตรหนึ่งของป้าแมวก็จะเป็น ข้อมูลดับสิบดอกแก้วนะครับสูตรของอาจารย์ได้เลขสองทุกท่านดับสิบดอกแก้ว มาต่อกันที่แนวทางของแอดปุ้ย ดับสิบล่างสูตรสาม สูตรของอาจารย์ได้เลขสามทุกท่านได้เลขสาม ดับสิบล่าง ถัดมาก็ดับสิบล่างสูตรที่ห้านะครับ ดับสิบล่างสูตรที่ห้าสูตรของอาจารย์ให้ดับเลขสองนะครับทุกท่านดับเลขสอง ถัดมาก็ดับสิบล่างสูตรที่หกนะครับสูตรที่หก สูตรของอาจารย์ได้เลขสองทุกท่านดับสอง มาต่อกันที่ดับหน่วยล่างสูตรสามทุกท่าน ดับหน่วยล่างสูตรสามสูตรของอาจารย์ได้เลขแปดนะครับดับแปด อีกใบหนึ่งของแอดปุ้ยใบนี้เป็นข้อมูลดับหน่วยล่างสูตรที่สี่ ดับหน่วยล่างสูตรที่สี่สูตรของอาจารย์ได้เลขสี่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางดับสิบหน่วยบนนะครับแอดสตางค์ สูตรของอาจารย์ได้เลขสามทุกท่านงวดใหม่ดับสิบหน่วยบน มาต่อกันที่แนวทางของแอดโซยุครับรับกินสองตัวบน สูตรของอาจารย์ ได้สามศูนย์ลูดไปจนถึงสามเก้าเลยนะครับรับกินสองตัวบน ถัดมาก็ดับบนทุกหลักของนางพญาสูตรของอาจารย์ได้เลขแปดทุกท่าน ดับบนทุกหลัก มาต่อกันที่ดับล่างของแอสตางสูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้เจ็ดนะครับดับล่างได้เจ็ด อีกหนึ่งแนวทางของแอดนาคิโนนะครับใบนี้ดับสิบหน่วยบนทุกท่านสูตรของอาจารย์ได้เลขหนึ่งครับ ดับสิบหน่วยบน มาต่อกันที่ดับร้อยอมตะครับสูตรของอาจารย์ได้เลขห้าทุกท่านดับร้อย ได้เลขห้านะครับ ดับบนของอาจารย์ท่านนี้ได้เลขเจ็ดทุกท่านได้เลขเจ็ด สิบหกเมษายน มาต่อกันที่แนวทางของแอดเกนะครับดับล่างสูตรทำมือ สูตรของอาจารย์ได้เลขแปดทุกท่านดับล่าง มาต่อกันที่ดับล่างสูตรนี้ของอาจารย์นะครับ สูตรนี้ให้ดับเลขหนึ่งนะครับทุกท่านดับเลขหนึ่ง มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลดับบน สูตรดับบนของอาจารย์ให้ดับเลขแปดครับ แนวทางของแอดเก้เนาะ อีกหนึ่งแนวทางของแอดพิมมี่ครับดับสิบบน สูตรของอาจารย์ให้ดับเลขสอง ใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนากร ดับล่างสามสิบชุดแล้วก็ดับบนสามสิบชุดครับ ดับล่างคือใบฝั่งทางซ้ายดับบนคือใบฝั่งทางขวานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ